สวัสดีครับ ฝากช่องน้อยๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมร่วมสนับสนุนให้กับอาหารน้องหมาน้องแมวและตัวกระผมได้นะครับ ครับพบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำเมนูที่แสนอร่อยที่หลายๆท่านคงจะเขาเรียกว่าคิดไม่ถึงเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นเมนู <laughs> หัวไชเท้าตุ๋นยาจีนนะครับผมก็จะมี ผักชีรากผักชีเนาะ แล้วก็มี ขาดไม่ได้เลยคือเห็ดหอมแต่ผมใช้เห็ดหอมญี่ปุ่นเป็นดอกเล็กๆหัวไชเท้าของเราคือหัวใจสิ่งที่สำคัญ แล้วก็สมุนไพรตุ๋นยาจีนเราใช้เป็นสมุนไพรตุ๋นยาจีนของทำน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก็ได้นะครับผมมีแค่นี้เองเดี๋ยวเราจะไปทำดูว่าการมันเหมือนกับตุ๋นแบบเหมือนกับตุ๋นแบบเหมือนจับฉ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่ามันจะมีความอร่อยมากๆเลยเดี๋ยวเราจะไปทำกันนะ ใส่รากผักชีลงไปคั่วเลยนะครับ ใส่น้ำตาลอ้อยลงไป ใส่สมุนไพรตุ๋นยาจีนลงไป ส่วนนี้ยังเดี๋ยวใส่ไปในน้ำนะครับผม เคี่ยวไปเลย ไฟอ่อนๆถ้าว่ามันแห้งๆมากก็สามารถเหยาะน้ำได้นิดนึงเนาะแต่อย่าเหยาะเยอะเหยาะเยอะนะครับผมคือคั่วให้มันหอมไปเลย นะครับผมกับน้ำตาล หรือเราจะใช้แบบวิธีแบบไม่คั่วก็ได้ต้มน้ำร้อนเลยก็ได้ใส่รากผักชีพอน้ำเดือดใส่หัวไชเท้า นะครับผมประมาณนี้ถ้าเราใส่หัวไชเท้าลงไปโดยที่น้ำไม่เดือดน้ำจะมีความคาวเนาะอันนี้คือเคล็ดลับแต่การวิธีคั่วแบบนี้จะทำให้รสชาติอร่อย นะครับผม คั่วไปเรื่อยๆบางท่านก็อาจจะใส่ตะไคร้ไปด้วยได้นะครับผม แต่นี่ก็คือเราจะตุ๋นยาจีนกัน ใส่น้ำไปเลยนะครับ พอคั่วเสร็จแล้วใส่น้ำไปเลย ใส่คนอร์เจลงไป พริกไทยลงไป คนอร์เจแบบนี้นะครับซื้อได้ตามห้างทั่วไปเลยมีหมดนะครับ ใส่เครื่องลงไปเลย ที่มันเป็นซองเนาะเสร็จแล้วผมจะใส่เกลือ รสดีเจไม่ใส่เนื่องจากว่าเราใส่คนอไปแล้วนะครับผมทีนี้จะใส่เกลือแทน นะเกลือเนาะ ใส่ เกลือไปผมใช้เกลือชมพูนะครับผมประมาณนี้เกลือชมพูมีประโยชน์เนาะไม่มีใช้ดอกเกลือได้ไม่มีดอกเกลือใช้เกลือไอโอดีน นะครับผมใส่ประมาณนี้นะครับผมแล้วผมก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวของเรา นะครับผมเราเลือกวัตถุดิบดีรสชาติก็อร่อยนะครับผม ซีอิ๊วขาว โอเค แค่นี้นะครับผม น้ำที่ค้ำๆคือเป็นน้ำตาลอ้อยนะครับผมประมาณนี้ ตั้งกระทะลงไปเจียวเห็ดหอมนะครับผม การเจียวเห็ดหอมจะทำให้เห็ดหอมของเราน่ารับประทานยิ่งขึ้น และมีความนุ่ม เราสามารถเจียวเสร็จแล้วพอเริ่มจะสุกเราสามารถใส่เกลือใส่พริกไทยลงไปแล้วเราก็ไป คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ภาชนะแล้วก็นำไปแช่ เย็นฟิตแข็งไว้ได้นะครับผม แล้วเวลาถึงเวลาเราอยากจะทำกับข้าวเราก็ค่อยเอาออกมาทาน เอาออกมาทำทีละนิดทีละหน่อยก็ได้ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม แต่นี่ผมจะเจียว แล้วก็จะใส่ใน หัวไชเท้าเลยนะครับผม การเจียวกับน้ำมันมันจะมีความหอม และมีความนุ่มของเห็ดหอม นะครับผม เมื่อน้ำร้อนแล้วใส่หัวไชเท้าลงไปเลยนะครับผม ถ้าน้ำไม่ร้อนอย่าใส่หัวไชเท้าไปนะ มันจะคาวนะครับผม แล้วปิดฝาเลยอย่าเพิ่งคน เมื่อเห็ดหอมของเราที่เราเจียวน้ำมัน ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปใส่ หม้อน้ำซุปกันเนาะ ใส่ไปเลยนะครับผมตุ๋นยาจีน นี่ สีที่เข้มคือสีของน้ำอ้อยนะครับ โอเค พอเราชิมเสร็จแล้วรสชาติได้เต็มรสชาติของเราได้แล้วนะครับผม ใส่ผักชีลงไป หลายๆท่านจะถามว่าผักชีทานได้ด้วยเหรอ ผมทานเจในยุคพระศรีอริยะเมตไตร <laughs> ประมาณนั้น จริงๆแล้วผักชีเราทานได้ การทานเจคือ ไม่ทานผักฉุน5อย่าง มีใบยาสูบกระเทียมโทนหรือว่าหลักเกี้ยว แล้วก็กุ้ยช่ายหอมกระเทียม5ธาตุพืชทั้ง5ธาตุนี้จะทำอวัยวะภายในร่างกายของเรา เช่นหัวใจตับไตม้ามปอด ซึ่ง5ธาตุนี้จะทำอวัยวะภายในของร่างกายเรา ลองสังเกตดูถ้าเราทานเจไปนานๆแล้วเราไม่ทานหอมกระเทียม แล้วเราไปทานร่างกายของเราจะรู้สึกเหนื่อย สังเกตไหมเวลาที่ทานมังสวิรัติไปนานๆเราจะมีความรู้สึกว่าตัวเราเหลือง เพราะเรา คือหอมกระเทียมใบยาสูบ กุ้ยช่ายกระเทียมโทนอะไรพวกนี้ มันมีสรรพคุณที่ล้างนะผมซึ่งเราผู้ที่ทานเจหรือทานมังสวิรัติน่ะ อาจจะบอกว่าเราไม่ทานเนื้อสัตว์พอไม่ทานเนื้อสัตว์มัน ไม่รู้จะไปล้างกับอะไร เหมือนกับว่าเรากินเนื้อสัตว์เพื่อที่จะกินหอมกระเทียมเพื่อจะไปล้างสารพิษ กับเนื้อสัตว์แต่ว่า ในส่วนของที่เราไม่ได้ทาน เราจะกินยาทำไม หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องกินหอมกระเทียมเพราะเรา ร่างกายของเรามันสะอาดอยู่แล้วเราไม่ต้องกิน เราไม่ได้กินสารพิษเข้าไป แล้วเราจะไปกินยาเข้าไปทำไม ใช่ไหมครับผม ประมาณนี้เนาะ นะผม ผู้ที่ทานเจทานได้นะครับผม ประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าทานไม่ได้ ทานได้ ผักชีนี่มีประโยชน์นะ ทำให้เราอารมณ์ดี มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายเลย อันนี้เมนูก็เสร็จสิ้นแล้ว เราจะตุ๋นไปเรื่อยๆ การตุ๋นยาจีนเนี่ย มันเหมือนกับแกงส้ม แกงพะโล้ ต้มจับฉ่าย ค้างคืนยิ่งแซ่บพี่น้อง ประมาณนี้ โอเคนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราปิดเตาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอีกรอบนึงเนาะ ลองไปทำทานดู เมนูนี้เป็นเมนูที่แซ่บและอร่อยมากๆ เป็นเมนูที่ลองไปทำทานดูแซ่บ นี่ สีสันน่าทานไหมล่ะครับผม ลองไปทำทานดูนะครับผม นี่ อร่อยอร่อยนะครับผม สว. นี่ชอบทานมาก ต้มเปื่อยๆ นะครับผม อันนี้ยังไม่เปื่อยดีนะผม ยังไม่ใส หัวไชเท้ายังไม่ใสเนาะ โอเค